ขอบคุณที่เปิดใจเข้ามารับชมนะคะ
อ่านแรนดอมให้นะคะ 4 ใบ ปึ๊บ ขอ คำทำนายความรักให้กับคุณคนที่มาดู คลิปนี้ณปัจจุบันตอนนี้ ด้วยนะคะ ขอ4ใบนะ ใบที่1แล้วก็ใบที่2ขอใบที่2ให้กับ ตำแหน่งปัจจุบันด้วยนะคะ โอ้ แอบเมื่อยมือเหมือนกันค่ะ อ๋อ มาเองแฮะ โอเค แล้วก็ ตำแหน่งอนาคต อุ๊ยกระเด็นมาเองด้วย ว้าว แล้วก็ อีกหนึ่งใบ ออกมาเองด้วย โอ้ Love Oracle เก่งจังเลย โอเค หน้าไพ่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกรีนนี่ขอไป ดูก่อนนะว่าแปลว่าอะไรบ้าง สักครู่ค่ะ กลับมาแล้ว จริงๆนี่กลับมาช้ามากเลยแหละ <laughs> แต่ว่า ตัดคลิปให้มันสั้นลง ก็ ในปัจจุบันนี้ได้อันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณอ่ะ ไม่ใช่สิ ก่อนหน้านี้ตัวคุณอาจจะไม่ได้รักษาสมดุลของความรักนะคะ มันก็เลยทำให้ คุณมักจะ รู้สึกไม่ค่อยโอเคในความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็เขาอยากจะแนะนำว่า ต่อไปนี้และต่อไป ให้ความรักของคุณนะคะ ได้อยู่ในช่วงของ balance เพราะว่าความรักอ่ะ มันไม่ใช่การที่ เราจะต้องเป็นฝ่ายรับหรือเรียกร้องความสนใจ แต่ให้เราอ่ะ ให้กำลังใจคนที่เรารัก และฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน มันจะทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขได้ในความสัมพันธ์นะคะ ดีจัง สวยจัง กรีนนี่มองอีกครั้งกรีนนี่ก็ชอบ แล้วก็ต่อจากนี้ในปัจจุบันนะตอนนี้เลยค่ะ อ๋อ เขาบอกว่ามีหนึ่งข้อความนะคะ ส่งมาถึงคุณ เขาบอกว่ามีคนกำลังคิดเรื่องคุณ เพราะว่าคุณคือแสงสว่างในหัวใจของเขาค่ะ และเขาก็รักคุณมากๆเลย น่ารักเนาะ เวลาที่เราตั้งใจรักใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ตอนแรกอะเขาอาจจะยังไม่รู้สึกหรอก แต่พอเวลานานๆไป เขาจะมารู้สึกถึงเราในตอนที่เขาไม่มีเรานั่นแหละ แล้วก็ต่อจากนี้ ไพ่บอกว่าด้วยใบนี้นะคะ เขาบอกว่าชีวิตก็คือวงจรแห่งการเปลี่ยนแปลง หากเราฝืนการเปลี่ยนแปลงเท่ากับเราฝืนวงจรแล้วนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเกิดความเครียดโดยไม่จำเป็น ให้ปล่อยวางไปก่อนนะคะ แล้วก็จะพบความรัก แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์ที่มันทำให้คุณได้ประหลาดใจเลย ก็วงจรของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เห็นไหม ต้นไม้ลงรากลึก แล้วก็จะค่อยๆเติบโตไปตามช่วงเวลา อาจจะมีผลัดกิ่งก้านใบออกบ้าง แต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ นั่นแหละ ก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะค่ะ และบทสรุปของใบนี้ เขาก็บอกว่าท้ายที่สุดเมื่อคุณยอมปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ Lover Oracle อะค่ะ บอกแล้วอะ ทำตามคำแนะนำเรียบร้อยอะ เขาก็บอกว่าสุดท้ายคุณก็จะพบชิ้นส่วนที่หายไปจากคนหนึ่งค่ะ จากคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณค่ะ ประมาณนี้นะ น่ารักดีจังเลย
ขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังและรับชมกันนะคะ มนุษย์น่ะมีความสามารถพิเศษ คือสร้างความสุขได้เอง ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลย กรีนนี่หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าเมื่อรับชมคลิปจบแล้ว ท่านจะรู้สึก happy ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะพบเรื่องที่ดีๆ หรือไม่ดีก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำในช่วงชีวิตหนึ่งเพียงเท่านั้นนะคะ เพียงระลึกไว้เสมอว่าอะไรที่ดีก็จดจำไว้เป็นรางวัล ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนของชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนดีคนเก่ง สู้ๆค่ะ